ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบแอคคริงตัน rotation เพียบลุ้นดาวรุ่งเดบิวต์คาดไลน์อัพหงส์เกม เอฟ เอ ครับ อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะ rotation ทัพหงส์แดงแทบยกชุดในเกมพบแอคคริงตันทีมจากลีกทูที่สนามแอนฟิลด์ในศึก เอฟ เอ ครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ เกมกลางสัปดาห์ที่แพ้สเปอร์ในศึกคาราบาวครับรอบตัดเชือกนัดแรกเดอะเรดจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามแต่ผลการแข่งขันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นักอย่างไรก็ตามในเกมนี้โค้ชอาร์เนอร์จำเป็นต้องมีการปรับทัพเพื่อให้ลูกทีมตัวหลักได้พักฟื้นร่างกายจากการกำศึกหนักมาตลอดแน่นอนว่าการรับมือแอคลิงตันสแตนลีย์ซึ่งรั้งอันดับ สิบเก้า ในตารางลีกทูอาจไม่ใช่เกมที่หนักหนาสาหัสและมีความเป็นไปได้ที่กุนซือชาวดัตช์จะมีการ rotation หลายตำแหน่ง แต่กระนั้นก็ยังคงไม่ประมาทและมีผู้เล่นตัวหลักอยู่ในไลน์อัพอย่างน้อย สองถึงสาม ราย งานนี้อาจได้เห็นนักเตะดาวรุ่งบางคนได้รับโอกาสลงไปแสดงผลงานขณะเดียวกันผู้เล่นที่เพิ่งป่วยอย่างโดมินิกโซโบสไลซึ่งกลับมาซ้อมกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ได้แล้วอาจจะยังไม่พร้อมลงเป็นตัวจริงแต่น่าจะมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง ส่วนเจเลวคอนซาที่รับบาดเจ็บในเกมกับสเปอร์อาการไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักฉะนั้นมีสิทธิ์ได้เป็นตัวหลักในแนวรับดังนั้นสาวกเดอะค็อปคงจะได้เห็น สิบเอ็ด ตัวจริงแบบผสมผสานที่มีทั้งตัวหลักตัวสำรองและดาวรุ่งลงไปโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่แม้เกมนี้คู่แข่งอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งแต่ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ที่มักมีเซอร์ไพรส์งานนี้บอสอาร์เนอร์คงไม่มีทางจัดทีมแบบประมาทแน่นอน ผู้รักษาประตูควีบินเคลเลเฮอร์นี่เป็นโอกาสอีกครั้งที่เคลเลเฮอร์จะได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองหลังโดนอลิสซอนเบเกอร์ยึดตำแหน่งตัวจริงกลับไปโดยแมตช์นี้นายทวารหน้าหล่อชาวไอริชจะได้โอกาสเฝ้าเสาเพื่อให้พ่อหมีได้พักฟื้นร่างกายหลังลงเล่นติดต่อกันหลายเกมนับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาแม้ว่าลูกหมีจะทำผลงานได้ดีก็ตามแต่กระนั้นเขาก็คงต้องโดน drop เมื่อทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามเขาพร้อมที่จะแสดงผลงานให้ดีที่สุดเพื่อทำให้อาร์เนอร์ต้องคิดหนักว่าจะเลือกใครเป็นมือหนึ่งของทีมในช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้ กองหลังคอนเนอร์แบรดลีย์เจโดคอนซาอามาลานันโลคอสตาซิมิคาสแผงแบ็กโฟในเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยเพราะเชื่อว่าอาร์เนอร์น่าจะจับเฟอร์กิลฟานไดพักเนื่องจากกัปตันทีมชาวดัตช์ลงเล่นติดต่อกันหลายเกมแล้วแต่ด้วยการที่ทีมมีเซนเตอร์แบ็กมีตัวเลือกค่อนข้างจำกัดเพราะอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งลงเล่น สิบ นาทีในเกมแพ้ไก่เดือทองร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยทำให้นี่จะเป็นโอกาสของนาโลดาวเตะวัย สิบแปด ปีที่ได้ลงเปิดตัวให้กับทัพหงแดงโดยมีคอนซ่าคอยยืนเป็นพี่เลี้ยงส่วนแบรดลีย์มีโอกาสได้แก้ตัวอีกครั้งหลังฟอร์มไม่ค่อยเด่นในเกมกับสเปอร์เพราะโค้ชยังคงอยากให้เทนอเล็กซานโนได้พักอีกสักเกมขณะที่แบ็กซ้ายอาจมีการชั่งใจระหว่างแอนดรูโรเบิร์ตสันกับซิมิคาสเนื่องจากรายแรกได้พักมาแล้วช่วงกลางสัปดาห์แต่ถ้ามองจากโปรแกรมที่ต้องปะทะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในแมตช์กลางสัปดาห์หน้างานนี้คงเลือกใช้งานกรีกสเกลเซอร์อีกสักเกมดีกว่า กองกลางวาตารุเอนโด ฮาวิเอลเลียต เทรเอนโยนีสำหรับแผงมิดฟิลด์มีความเป็นไปได้สูงที่จะ rotation ยกชุด เพราะไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิส แมคอลิสเตอร์ และเคอร์ติสโจนกรำศึกหนักติดต่อกันหลายเกมแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเสี่ยงใช้งานพวกเขา เช่นเดียวกับโซโบสไลแม้จะหายป่วยแล้ว แต่การลงเล่นตัวจริงอาจจะยังเร็วไปหน่อย ฉะนั้นเอนโดคงได้รับโอกาสคอยยืนทำหน้าที่เก็บกวาดในแผงมิดฟิลด์แม้เกมล่าสุดต้องลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็น และก็โชว์ฟอร์มได้ดีก็ตามแต่แมตช์นี้อาร์เนอร์คงต้องการความขยันและประสบการณ์ของยอดแข้งแดนซามูไรในแดนกลางมากกว่า ส่วนการทำหน้าที่เกมรุกและสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม น่าจะใช้พลังความหนุ่มของเอลเลียตกับเอนโยนี่ให้เป็นประโยชน์ กองหน้าเฟเดริโกเคียซ่า ดาวินนูนเยส หลุยส์ ดิอาซนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้พักโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเป็นการเปิดโอกาสให้เคียซ่าได้แสดงผลงานอย่างเต็มที่ตั้งแต่ต้นเกม หลังนักเตะไม่ได้เล่นในแอนฟิลด์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันนูนเยสคงได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งและเจ้าตัวมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะระเบิดฟอร์มให้ดีที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นโอกาสที่เขาจะโดน drop ยาวก็มีความเป็นไปได้สูงสำหรับฝั่งซ้ายดิอาร์ตน่าจะได้ลงสนามฉะนั้นถือเป็นโอกาสดีที่โคดี้กัคโปจะได้พักและเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับเกมลีกกลางสัปดาห์หน้าที่ต้องไปเยือนฟอเรสต์ ลิเวอร์พูลสนจริงไหมบอสอาร์เนอร์เปิดใจควีชาอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะให้ความเห็นถึงข่าวลือที่ว่าหงแดงพร้อมร่วมวงคว้าตัวควีชาควารัสเคเลียปีกตัวเก่งของนาโปลีมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ดาวเตะทีมชาติจอร์เจียยังไม่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดในอิสราเอลและเคยเปรยว่าต้องการย้ายทีมเพื่อความท้าทายใหม่ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ลีกเอิงให้ความสนใจก่อนที่ลิเวอร์พูลจะมามีข่าวด้วยเหมือนกันเมื่อถูกนักข่าวถามถึงข่าวลือกับควารัสเคเลียในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบแอคลิงตันถ้วย เอฟ เอ คัพรอบ สาม วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้กุนซือชาวดัตช์ก็ให้คำตอบแค่ว่า เก้าสิบเก้า จาก หนึ่งร้อย ครั้งเมื่อสิ้นสุดช่วงเปิดตลาดนักเตะก็ชัดเจนว่าเรื่องราวเหล่านี้เกือบทั้งหมดไม่เป็นความจริงข่าวลือยังคงมีอยู่แต่ไม่มีความเห็นจากผม พร้อมกันนี้สล็อตยังพูดถึงความพร้อมของนักเตะก่อนเจอแอคลิงตันว่าทุกเกมเป็นโอกาสสำหรับนักเตะทุกคนที่จะได้ลงเล่นโดมินิกโซโบสไลลงซ้อมแล้วกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อวานนี้ ส่วนเจเลลคอนซ่าที่มีอาการป่วยเล็กน้อยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่งผลให้ผมต้องถอดเขาออกจากสนามในเกมล่าสุดอย่างไรก็ตามหวังว่าเขาจะพร้อมลงเล่นนายใหญ่หงแดงทิ้งท้าย แฟนหงเตรียมเฮลิเวอร์พูลพร้อมทุบสถิติขยายสัญญาใหม่ฟานไดค์ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงินทุบสถิติในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเฟอร์กิลฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมจากการเปิดเผยของมาเซลฟานเดอร์ครานนักข่าวชาวดัตช์ของเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำในประเทศเนเธอร์แลนด์ฟานไดค์เป็นหนึ่งในสามนักเตะคีย์แมนทัพหงแดงได้แก่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่เหลือสัญญาจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนปี สองพัน ยี่สิบห้า และสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรนอกอังกฤษได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือต้องการเก็บปราการหลังจอมแกร่งเอาไว้ เนื่องจากเขาเป็นหัวใจในเกมรับของทีม และเจ้าตัวก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญจากผลงานที่ช่วยนำหงส์แดงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ล่าสุดเหยี่ยวข่าวคนดังจากดินแดนกังหันลมรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินทำลายสถิติเพื่อยื่นข้อเสนอให้ฟาน ไดค์พิจารณา โดยหวังจะเก็บเขาเอาไว้อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปสำหรับฟาน ไดค์พวกเขาพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติเพื่อขยายสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลอีกครั้ง ทั้งนี้ข่าวดังกล่าวคงทำให้สาวกเดอะค็อปรู้สึกโล่งใจอย่างมาก เนื่องจากฟาน ไดค์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีอิทธิพลกับทีมอย่างมาก และมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเรอัลมาดริดจ้องจะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพแบบฟรีเอเย่นต์ พอกอสจากลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความสนใจในตัวของควีชาควารัสเคเลีย ปีกวัย ยี่สิบสาม ปีจากนาโปลีมานานแล้ว และเฝ้าติดตามดูการพัฒนาของเขามาโดยตลอดจากที่ผ่านมา แต่การย้ายทีมของปีกทีมชาติจอร์เจียรายนี้ได้รับการบอกเล่ามาจากคนในสโมสรลิเวอร์พูลว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ในเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากตอนนี้ทีมหงส์แดงยังคงมีผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกอยู่หลายคนการมีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ หลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กัคโป เดียโก้ โชต้า ดาวิน นูนเญซ และเฟเดริโก เคียซ่าอยู่นั้น ทำให้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถขยับในการคว้าตัวควารัสเคเลียได้ แต่หากว่ามีแนวรุกคนใดคนหนึ่งย้ายออกไป ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ทางด้านฟาบิก ฮอว์กิน จาก อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าควีชาควารัสเคเลียมีความชื่นชอบในโปรเจกต์ของปารีสแซงต์แชร์กแมง อย่างไรก็ตามจำนวนเงินที่นาโปลีตั้งเอาไว้ในราคา แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นปัญหาสำหรับเปียเชเลยทีเดียวและข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือการแข่งขันของสโมสรจากอังกฤษนั่นเอง พวกเขาเองก็มีความสนใจในตัวของควารัสเคเลียอย่างมากเช่นกัน เทียวสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์พูดเป็นนัยๆในงานแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นว่ามีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นผู้เล่นดาวรุ่งอย่างเทเนโอนีมิดฟิลด์วัย สิบเจ็ด ปี และลิโอเอ็นกูโมฮาปีกวัย สิบหก ปี อยู่ในทีมลิเวอร์พูลที่พบกับแอคลิงตันสแตนลีย์ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เรายังคงต้องทำการฝึกซ้อมกันอีก เราต้องรอดูว่าทุกคนฟื้นตัวได้ดีแค่ไหนในวันนี้ จากนั้นเราก็ต้องตัดสินใจว่าจะส่งผู้เล่นคนไหนลงสนามได้บ้าง และแน่นอนว่ามีโอกาสสำหรับดาวรุ่งในทีมเช่นกัน นักเตะอย่างเทรลงเล่นให้กับทีมมาหลายครั้งแล้ว และลิโอมีโอกาสแค่ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมาแค่เกมเดียว แต่ทั้งคู่ทำผลงานได้ดีมากในการฝึกซ้อมกับเรา ทำได้ดีมากเมื่อเล่นกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นตราบใดที่พวกเขายังคงทำผลงานได้ดี โอกาสที่พวกเขาจะลงเล่นในทีมชุดใหญ่ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าเกมนี้เราน่าจะได้ผู้เล่นสำรองและดาวรุ่งลงเล่นแน่ๆ ตัวหลักน่าจะพักเกือบทั้งหมด เพราะมีเกมสำคัญกับ Nottingham Forest รออยู่ในวันอังคารด้วยนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ